โอ้โห ดูช่างเขาเทคานเกินออกมาขนาดนี้ ทีแรกผมก็กะว่าจะดัดสันดานให้ใช้ค้อนสกัดออกนะครับ แต่ว่างานก็จะช้าไปอีกผลเสียก็จะตกที่ผมนี่แหละ ก็เลยต้องมานั่งสกัดออกเองแบบนี้นะครับ ตอนแรกก็คิดว่าเหนื่อยแน่นอนงานนี้ แต่ผิดคาดแฮะ ใช้โรตารี่ตัวนี้ของพัมคินสกัดปูนออกได้แบบชิวๆเลยครับ ตัวนี้เป็นสว่านโรตารี่รุ่น 50394 นะครับ เครื่องเปล่าไม่มีแบตเตอรี่มาให้ ปรับการทำงานได้ 3 ระบบนะครับ เจาะกระแทกแล้วก็สกัด มอเตอร์เขาเนี่ยจะเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ความเร็วสูงสุด 980 รอบต่อนาทีนะครับ อัตราการกระแทก 4,400 ครั้งต่อนาทีทำแรงกระแทกได้สูงสุดถึง 4.5 จูลนะครับ ถือว่าแรงมากๆเลย ด้วยความที่ใช้งานกระแทกแรงๆแบบนี้นะครับ รุ่นนี้เขาก็จะมีระบบ buffer ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนที่จะส่งมาที่ข้อมือเราได้นะครับ ก็จะช่วยให้ลดอาการล้าแล้วก็ทำงานได้นานขึ้นนะครับ อุปกรณ์เขาก็จะมีตัว handle มาให้นะครับจาระบีประแจขันฝาจาระบีนะครับ แล้วก็ดอกเจาะดอกสกัดแถมมาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไม่มีแบตเตอรี่มานะครับ ถ้าอยากได้แบตเตอรี่ด้วยนะครับ ก็ให้ซื้อรุ่น 50395 ครับ การใช้งานปรับระบบนะครับ ก็ปรับไปที่ข้างเครื่องพร้อมกับท้ายเครื่องตรงนี้ควบคู่กันไปด้วยนะครับ ใช้งานเจาะกระแทกปูนแบบแข็งๆได้สบายเลยนะครับ สกัดปูนงานหนักๆงานใหญ่ๆ พื้นที่เยอะๆได้สบายไม่มีปัญหานะครับ การระบายความร้อนถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวใช้งานนานๆได้ต่อเนื่องครับสำหรับงานหนักๆงานก่อสร้างนะครับ ซื้อตัวนี้ติดไว้รับรองคุ้มค่าแน่นอนครับ